เพจอีจันร่วมกับบริษัท นูทริชั่นโปรเฟส จำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์จันหอมเฟรชฟุตสเปรย์ สเปรย์ระงับกลิ่นเท้า ชูจุดเด่นด้วยเทคโนโลยีนาโนซิลเวอร์ ช่วยระงับกลิ่นเท้าและเหงื่อได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีนางสาวสมปรารถนานาวงศ์ เจ้าของเพจอีจัน และนายภาคินกิติพานุวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นูทริชั่นโปรเฟส ร่วมกันแถลงข่าว
จุดเริ่มต้นจันหอมอะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่ทีมข่าวอีจันเนี่ยแหละค่ะมีปัญหาในเรื่องทำงานต่อเนื่องยาวนาน เออเขาเรียกอะไรเนาะทำเท่าไหร่ก็ไม่เลิกกันแล้วทำงานหนักเขาใช้กันสาหัสสากรรจ์อะไรทำนองเนี้ยแล้วเท้าเนี่ยมันมันก็เลยอยู่ในรองเท้าที่เราต้องใส่รองเท้าเรียบร้อยเนี่ยติดต่อกันหลายวันก็ทำให้เกิดกลิ่นเท้าพอมันต้องนอนร่วมกันหรือมันต้องเข้าในที่สาธารณะมันก็ลำบาก มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มาคุยกันใหญ่เลยคุยกันเป็นปัญหาของออฟฟิศอ่ะแล้วมันก็เลยเกิดว่าเออเฮ้ยเราจะหาตัวผลิตภัณฑ์ที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ยได้ยังไงก็เลยมาคุยกับทาง Nutrition Nutrition ก็ทำแล้วเราก็ทำวิจัยร่วมกันเนาะก็ test จากคนของพวกเรานี่แหละจนเราพบว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ที่สามารถขจัดแบคทีเรียได้จริงๆก็เลยทำให้เราเกิดผลิตภัณฑ์ชื่อจันหอมคือด้วยแหล่งทั้งตัวเราทั้งตัวแหล่งข่าวด้วยบางทีด้วยการเดินทางน่ะงานข่าวมันเป็นงานเดินทางสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็เลยทำให้เราต้อง ต้องเผชิญปัญหาที่เราแก้ปัญหาไม่ได้พอพอเท้ามันวันอย่างไปอินเดียเจ็ดวันอย่างเงี้ยวันที่ห้าเริ่มมีปัญหาละแล้วแล้วถ้าเกิดว่า เรามีแบบนี้ติดตัวไว้ทุกอย่างทำให้เราอุ่นใจว่าอ๋อเราจะไม่ไปเผชิญปัญหาข้างหน้า
เทคโนโลยีแล้วก็สินค้าในปัจจุบันมันอาจยังไม่ได้ตอบโจทย์ เพราะว่าสินค้าบางตัวที่เรามีในท้องตลาดอ่ะมันต้องใช้ซ้ำ แต่มัน ระงับกลิ่นได้ก็จริงแค่ช่วงวัน แต่มันไม่ได้แบบระงับแบคทีเรียที่อยู่ ในเท้าเราจริงๆ เราก็เลยมาคิดตัวเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาพัฒนาแล้วก็มาทำ test กับพี่จันเขาสุดท้ายอ๋อมัน work นี่มันใช้ได้คราวนี้เราก็ต้องทำเป็นตัว Product ออกมา สู่ท้องตลาดครับ
มันมีตัวอะไรนะนาโน
nano silver ครับ
nano silver
มีลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็มี ตัว เปปเปอร์มินต์ที่ทำให้เย็นนะครับ แล้วก็โรสแมรี่ แล้วก็จะมีสารอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในลูกพลับญี่ปุ่นนะครับ ที่ช่วยทำให้ยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วย
เครื่องสำอางนะคะ ค่ะดังนั้นมันก็จะก็จะเราก็ต้องปรุงให้มันมีกลิ่นก็ไม่คือใช้แล้วให้ให้สบายเท้าสดชื่นด้วยไม่ใช่ว่าฆ่าแต่แบคทีเรียอย่างเดียวไม่ใช่แอลกอฮอล์เนาะ คือก่อน กว่าที่มันจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะส่งเข้าส่งออกบ้านอีจันแล้วก็ส่ง test เด็กของเราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะเพราะว่าต้องทดลองใช้ แล้วพอเพราะว่าเราใช้จากเรื่องจริงเนาะเพราะว่าเด็กเราต้องเดินทางฉะนั้นทุกอย่างในการทำ test อะมันง่ายมากมันก็เลยทำให้เราเห็นผลจริงๆเพราะของเราเนี่ยตัวเหม็นระดับเทพอะอยู่ที่อีจันนะคะ
ถ้าเกิดตอนนี้โฟกัสใน local ในประเทศไทยนะครับ ก็จะขยาย Channel เราเราเรียกว่า Omni Channel แล้วกัน เราเก็บหมดทุกแพลตฟอร์ม แล้วอีกหน่อยอาจจะมีออฟไลน์เกิดขึ้น แล้วก็ Convenience Store เกิดขึ้นนะครับ แล้วส่วน เอ ในอาเซียนเนี่ยเรากำลังดูไว้เหมือนกันว่าเราจะโฟกัสที่ประเทศไหนก่อน ประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่มันมีพฤติกรรมที่เหมือนคนเอเอเชียเราเนี่ยที่มีปัญหา
เกิดปัญหา
เกิดปัญหาเหมือนกัน อากาศร้อนเหมือนกัน ผมว่าไอ้ตัวนี้ต้องตอบโจทย์เหมือนกันครับ ตอนนี้ยอดรีวิวค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นขึ้นมาเป็น top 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 ของสินค้าที่เกี่ยวกับ product เท้า แต่เขาไม่ได้ลง detail ว่าเป็นเป็นเป็นชุดที่แบบต้องบำรุงของ TikTok เลยนะครับ ชั่วโมงนี้
ก่อนหน้านี้ก็ให้คนได้รู้จักผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็ได้ test แต่ถึงวันนี้พยายามจะบอกกำลังจะบอกให้ทุกคนได้รู้ เอฟ ซี อีจันได้รู้ลูกเพจอีจันได้รู้เนาะว่าจันหอมเป็นของอีจันอันนี้ก็ มันก็จะทำให้ เขาได้ทราบข่าวว่าเอ้ยเรามีผลิตภัณฑ์แล้วถ้าเห็นที่คุณเห็นอยู่ในที่มันแพร่แพร่หลายในโซเชียลมันก็จะทำให้มันต่อเนื่องความรู้สึกกันได้เนาะว่าเฮ้ยเอ้ยเพื่อนเรา ทำของว่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รู้สึกกันแบบนั้น
เคสกอล์ฟเนี่ยมันมัน เราไปเจอในช่องทางใน TikTok ก่อนในช่องทางแรกตามด้วยก็ Lazada ที่เห็นคือที่ต่างประเทศที่เข้ามาง่ายโดยที่ว่าเวลาเรา search ชื่อนี้ปุ๊บ มันก็จะ match กับตัวลักษณะ packaging แล้วก็มองอ๋อเราสงสัยว่าคืออะไรสุดท้ายแล้วก็ไปสั่งซื้อลองดูสุดท้ายมันเป็นของปลอมไม่ใช่ของเรา
ถ้าถ้าเกิดพลาดไปซื้อของปลอมเนี่ยต้องผิดหวังเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เรามีแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องปลอมเนี่ยเราก็พยายามแจ้งตำรวจเนาะเพื่อที่จะปราบปรามเรื่องแบบนี้ให้ได้เพราะว่ากลัวคนจะจำไปว่าใช้จันหอมแล้วมันไม่ได้ผล
ใช่
อย่างนี้เราจะเตือนภัยผู้บริโภคอย่างไรบ้างคะเพื่อไม่ให้ซื้อของปลอม
ต้องเลือกค่ะ
packaging ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนช่วงแรกอะครับก็ดูสังเกตครับคำว่าจันหอมมันมีเอกลักษณ์เส้นอยู่แล้วครับอันนี้ปริ้นไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วครับเป็น symbol เราแล้วก็
สี
สีจะเป็นสีเขียว ใช่สี
เขียวแมงทับมันก็มันจะวับวับอย่างเงี้ย
เขียวแมงทับ วับวับเวลาเราพลิกมาดูก็รู้อะครับ
ซึ่งอันนี้เขายังปลอมไม่ได้
ใช่ส่วนคำถามที่ว่าควรจะซื้อที่ไหนดีสังเกตเลยครับมันจะเขียนว่า official ไปดูคำว่าสะกดสะกดเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ครับคำว่าจันหอม official search คำนี้เลยครับอันนี้ของแท้แน่นอน แล้วก็ของแท้เนี่ยราคาไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับบอกก่อนนะฮะ เออโหเท่าไหร่โหเท่าไหร่วะ
ถ้าเจอต่ำกว่าร้อยนี่ไม่ใช่ของเรานะคะ
ตอนนี้ TikTok เราเปิดพันธมิตรให้อยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า หน่วยงานราชการหรือว่าคนที่ทำอะไรต่างๆเขาก็มาติดติดติดตะกร้าของเราเพื่อทำ affiliate ไปครับ
หรือว่ามีโอกาสที่จะทำเป็นระบบตัวแทนด้วยไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ ตอนนี้ครับตัวแทนแต่ว่าเราพูดถึง Affiliate เมื่อกี้ครับ เราให้
ฟรี
ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวสินค้านี้
ก็เป็นตัวที่เราอยากจะบอกว่าเรา test จริง เราเกิดปัญหาจริงแล้วเรา test จริงเนาะ คือด้วยความความตั้งใจของเราเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำอะไรที่มันเกินความจำเป็น เราอยากทำอะไรแค่ในสิ่งที่มันมีปัญหาในชีวิตน่ะ แล้วปัญหาในชีวิตมันก็ต้องถูกแก้ได้จริงๆอะไม่ใช่มโนอะเนาะ แล้วเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่า เออ มันแก้ปัญหาให้พวกเราได้จริงๆ แล้วเราก็อยากจะให้มันเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆที่ประสบปัญหาเหมือนที่เราทุกข์ใจกับปัญหาเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทีมอีจันผ่านมันมาได้ทุกคนก็น่าจะผ่านได้นะคะ คงไม่มีใครสู้เราได้แล้วล่ะ ในเรื่องของความอึดในในการทำงาน แล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ ก็ฝากจันหอมไว้หน่อยเนาะ มีติดตัวไว้ จันคิดว่านะมันเป็นของที่ต้องติดตัว กรณีที่เราทำงานหรือว่าต้องเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ โยนใส่กระเป๋าไว้เถอะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นภายในในวันที่เราระหว่างทำงานเนี่ย มันจะช่วยได้ค่ะ
ไม่ ไม่ต้องซ้ำครับ มันเป็นการยับยั้งแบคทีเรีย คือปกติแบรนด์อื่นมันก็จะแบบเงียบไปใช่ไหมกลิ่น แต่จริงๆอ่ะพอมันจะยับยั้งวันที่สองมันก็จะลดน้อยลง วันที่สามก็ลดน้อยลง สุดท้ายมันก็จะไม่มีกลิ่นเลย ใช่ครับ เอาแค่ฉีดแค่ครั้งเดียว ใช่ แต่ว่าเท้าเราสัมผัสกับแบคทีเรียอยู่แล้วทุกวัน สุดท้ายกลิ่นมันก็จะสะสมไป แต่เราก็มาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆครับ ในช่องทาง TikTok อะครับ ก็ at sign เนาะ จันหอม Official นะครับ Facebook ก็จันหอม Official แล้วก็ Shopee ก็มีจันหอม Official จริงๆอ่ะเวลาจันจันหอม Official โลโก้ไปข้างจะเป็นสีสีเหลืองนะ background จะเป็นสีเหลือง แต่เป็นจะเป็นขวดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี Lazada เหมือนกันครับ หลักๆก็จะมีช่องทางออนไลน์ครบทุกทุกช่องทางอะครับ